เธอก็ลองมานอนกับฉันดูสักคืนสิ
หัดกลับบ้านไปส่องกระจกดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะ
ถนัดจังเลยนะ เรื่องเอาหน้าเอาตา
เปิดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้เปิดไง
นี่ฉันแค่เตือนนะ
เธอก็บอกความจริงกับพี่วีไปสิ
ใครที่คิดจะสู้กับฉันฉันสู้ไม่ถอย
อีดาคนใหม่ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกฉันได้
ดา คนในคลิปเนี่ยใช่เธอหรือเปล่า ฉันว่าต้องใช่แน่ๆ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนนะ
ใช่ถ้าเป็นฉันแล้วจะทำไม
เธอยังมีหน้ามาบริษัทอีกเหรอ ไม่อายหรือไง หรือว่า เธอชินแล้วอะ
ใช่แล้วไงอ่ะ
ถ้างั้น เธอก็ลองมานอนกับฉันดูสักคืนสิ ไหนๆก็ไม่อายแล้วนี่
นี่ที่บ้านไม่มีกระจกหรือไงฮะหัดกลับบ้านไปส่องกระจกดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะถ้าฉันได้แกเป็นผัวแล้วก็ชาตินี้เนี่ยคงลำบากทั้งชาติ
นี่ ให้มันน้อยๆหน่อยไม่งั้นนะใจดีแน่
เวลางานมานั่งนินทาอะไรกันว่างมากหรือไง แล้วดูสิเนี่ยออฟฟิศเนี่ยสกปรกไปหมดแล้วทำไมไม่ช่วยกันทำความสะอาด นี่ฉันพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่มีใครไปทำอีกเหรอ หรือต้องให้ฉันเนี่ยเป็นคนลงมือทำ คิดว่าทุกคนจะสงสารแล้วเลิกแกล้งเธอหรือไง ไม่มีทาง
หยุด เสียงดังอะไรกัน คุณวิ คุณส่งงานอะไรมาให้ผม ใช้ไม่ได้ รีบไปแก้ให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
บอสคะเดี๋ยวงานนี้เนี่ยหนูรับผิดชอบต่อเองนะคะ
ดี ฝากด้วยล่ะ
หนักจังเลยนะ เรื่องเอาหน้าเอาตา ล้างให้สะอาดเลยนะออฟฟิศของเราเนี่ยจะได้ไม่สกปรกคนสกปรกแบบเนี้ยก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
เปิดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้เปิดไงเปิด
พร้อมแกไปลากสายยางมาดิ
ได้ครับ
เปิดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกว่าให้ปล่อยฉันไงปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
แกคิดจะมาแย่งงานของฉันเอาหน้าใช่ไหมนี่ฉันแค่เตือนนะฉีดเลยพอเลยพับ
โอ๊ยเปิดเดี๋ยวนี้นะเปิด
สมน้ำหน้า
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับทิชชู่เอาเช็ดตัวนะครับ
ขอบใจนะว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
พับมัวทำอะไรอยู่
ครับกำลังไปแล้วครับ
เดี๋ยวนะนี่แหวนฉันหายไปไหนอ่ะฉันจำได้ว่าฉันวางแหวนไว้ตรงนี้นี่นะ
เออผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่ได้เป็นคนเอาไปด้วย
งั้นเหรอเดี๋ยวก็รู้ว่าแหวนฉันมันหายไปไหน
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ไปครับอย่าทำอะไรผมเลยอย่าอย่า
นี่เขาก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาไม่ได้เอาไปอ่ะ
นี่เธอก็บอกความจริงกับพี่วีไปสิว่าเธอเอาแหวนของพี่วีไปอ่ะ
ฮะ อ๋อ นี่นาย
ฉันว่าแล้ว ฉันแค่จะหาแหวนแต่ทำไมดูเธอเนี่ยโวยวายใหญ่จังเลย ที่แท้เพราะแกสองคนก็รวมหัวกันขโมยแหวนฉันเอง
เธอแน่ใจเหรอว่าแหวนวงนี้เนี่ยเป็นแหวนของเธอ
แน่นอนสิฉันเอาหัวฉันเป็นประกันได้ นี่เธอจะบ้าไปแล้วหรือไงนั่นมันแหวนทองนะแล้วถ้าเกิดว่าแหวนเนี่ยมีรอยแล้วมันเสียหายขึ้นมาเนี่ยเธอมีปัญญารับผิดชอบไหม
พี่วีครับ ทำไมแหวนของพี่วีถึงลอยน้ำล่ะครับอย่าบอกนะครับ ว่าเป็นของปลอมอ่ะ
ธรรมดาแหละ คนที่ไม่มีเงินแต่อยากอัปเกรดตัวเอง เลยซื้อของปลอมใส่
เออฉันจำผิดอ่ะ ฉันจำได้ว่า ตอนเช้าฉันออกจากบ้านมาแล้วฉันไม่ได้ใส่แหวนมาด้วย
อ้าวงั้นเหรอ นี่นายจะไปไหนอะ พี่คะดากลับมาแล้วค่ะ
อ้าวดากลับมาแล้วเหรอฉันอุตส่าห์มารอเธอตั้งนานแน่
นี่วิมีอะไรไปคุยกันข้างนอกนะ
เออดากลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่พาเพื่อนมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่หนูก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวหาพี่ด้วยเลย
นี่เธอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่อะไปทำอาหารมาให้ทานนะ ถ้าติดใจยังไงอะวันหลังก็แวะมาได้
ได้ค่ะ
รอแป๊บนึงนะ
ว้ายดา นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฉันเปื้อนหมดแล้วเรื่องที่เธอไม่ชอบฉันเนี่ยฉันพอเข้าใจได้นะแต่เธอก็ไม่ควรเอาน้ำมาราดใส่ตัวฉันแบบนี้นะ
เธอทำแบบนี้เนี่ยเธอต้องการอะไร
เธอจะไม่ยอมรับใช่ไหมว่าเธอเป็นคนทำแล้วถ้าจะให้เธอชดใช้เนี่ยฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าพี่สาวของเธอเนี่ยจะต้องขายข้าวอีกกี่จานถึงจะมีปัญญามาชดใช้ให้ฉันได้อะ
คิดว่าฉันไม่กล้างั้นเหรอฉันก็แค่อยากให้เธอเนี่ยตาสว่างก็แค่นั้นเอง
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยนะ
ดาทำอะไรน่ะ
พี่คะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเขามาหาเรื่องดาก่อนอะ
พี่คะ วีก็แค่จะมาคุยด้วยดีๆเองอะ
ขอโทษเพื่อนเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ดาไม่ได้ผิดเขามาหาเรื่องดาก่อน
พี่บอกให้ดาขอโทษเพื่อนไง
ไม่
พี่คะถ้าดาเขาไม่ชอบวีอะครั้งหน้าวีไม่มาก็ได้นะคะ
ดาพี่บอกให้ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ทำไมไม่ต้องทำแบบนี้กับดาด้วยอะ
นี่จ้ะทิชชู่
พี่คะ รองเท้าหนูต่างหากละค่ะที่เปียก
จ้ะ เดี๋ยวพี่เช็ดให้นะ
ไม่ต้องค่ะหนูดาเช็ดเอง
อย่าเพิ่ง รองเท้าของฉันน่ะมันแพงฉันว่าให้พี่สาวของเธอเช็ดดีกว่า ดีไหมคะ
จ้ะเรื่องเล็กน้อยน่ะเดี๋ยวพี่เช็ดให้นะ
ไม่ได้นะคะใช้ทิชชู่เช็ดไม่ได้ เดี๋ยวขนจะติดค่ะ
เดี๋ยวพี่อะใช้ผ้ากันเปื้อนของพี่เช็ดให้ พี่จะเช็ดให้สะอาดเลยนะ
พี่คะ พอได้แล้วค่ะ
โอเคโอเค ครั้งนี้เนี่ยถือว่าฉันเห็นแก่พี่สาวของเธอก็แล้วกันนะ ฉันจะไม่คิดค่าเสียหาย ฟังนะ ใครที่คิดจะสู้กับฉัน ฉันสู้ไม่ถอย
นี่แก
นี่ ดา พี่บอกแกกี่ครั้งแล้วบ้านเราจนแกอย่าสร้างปัญหาได้ไหม
แต่พี่คะเข้ามาหาเรื่องดาก่อนนะ
ดาต้องตอบกลับงั้นเหรอ พี่ขอโทษ ดา การที่เราสู้กับแก่งแย่งชิงดีกันแบบเนี้ย มันยิ่งทำลายทุกอย่าง
ดาขอโทษค่ะ
เรื่องเมื่อกี้ พี่รู้ทุกอย่างแหละ ดา พี่ทำไปแล้วอ่ะแกก็อย่าให้สิ่งที่พี่ทำอ่ะมันสูญเปล่าได้ไหม ฟังพี่นะ การที่เราถอยออกมา มันไม่ได้หมายความว่าเราแพ้เสมอไปหรอกนะ